สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ อยู่กันที่เดิมครับ เสรีไทย 64 กรุงเทพ ต้นยูสคาร์วันนี้มาแนะนำสไตล์ PPV 7 ที่นั่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ Mitsubishi Pajero คันนี้โฉมปี 2000 2.5 GT Auto ขับ 2 นะครับ ก่อนหน้านี้มีปี 14 หน้าพนมเข้ามาก็จัดไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้ว รอรับได้คันนี้มาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคัน ใครกำลังมองหารถครอบครัวราคาประหยัดใช้งานดีนะดีนะครับ จับต้องได้คันนี้เลยครับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้ได้สีขาวมุกด้วยนะครับคุณผู้ชม ปี 2013 รุ่น 2.5 GT Auto ขับ 2 นี่ครับ ราคาเพียง 419,000 บาทเท่านั้น รายละเอียดคันนี้จะเป็นอย่างไร เพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรถสวยไปชมรีวิวคันนี้กันเลยครับ นี่นะครับ ด้านหน้าของเขานะครับก็ให้ไฟหน้ามาแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ซ้ายขวาเลย มีที่ฉีดไฟหน้าให้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกได้มาเลยนะครับ กระจังหน้า 3 จะเป็นคิ้วโครเมียมก่อนหน้าพนมนะครับ ราคา 419,000 บาทเท่านั้น ราคาประหยัดนะครับ จับต้องได้ ได้ตัวรถที่เป็นสีขาวด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ น่าใช้งานครับ ออปชั่นได้มาครบเลยสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport เป็นรถที่ดี เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ ดีเซล ออโต้ ขับเคลื่อน2นี่ครับ ใช้ดีนะครับ ยางนะครับ สียางจะเป็น 265/65 แม็ก 17 นิ้วนะครับคุณผู้ชม ดิสเบรกคู่หน้านะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้า ดัมเบรกหลัง ล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะครับ กระจกมองข้าง พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าเป็นโครเมียมครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมสวยใสนะครับ มือจับเบ้ากันรอยเป็นใส่ไม้ครบเลยนะครับ บันไดข้างก็ standard เดิมๆของเดิมโรงงานเลยนะครับ คิ้วกันกระแทกต่างๆ บริเวณเฟรมประตูทั้ง 4 บานมีมาให้ครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยงาม หลังคาด้านบนนะครับราวหลังคาแบบคิ้วกันสาดให้ครบเลย มาดูรอบคันของเจ้า Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ของปี 2013 คันนี้กันก่อนเลยนะฮะ นี่ครับ สวยงามนี่ครับ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้ นี่ครับ ล้อสวยๆเดิมๆชมนี่ครับ ล้อสวยเดิมๆโรงงาน นี่ครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ไฟท้ายนะครับใส่คิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ Pajero Sport รุ่น 2.5 GT คันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย มีทั้งตัวเซ็นเซอร์หลังนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม Diffusion ด้านหลังจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ล้อยางอะไหล่ต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะครับ คิ้วนะครับ บริเวณเส้นคิ้วนะครับ บริเวณกรอบป้ายทะเบียนจะเป็นคิ้วโครเมียม กล้องมองหลังนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กล้องถอยนะครับ โลโก้เป็นโครเมียมนะครับ ตัวรถได้สีขาวมุกนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ ด้านล่างล้อยางอะไหล่นะครับ ตัวเหล็กชักลากต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมคันนี้ ได้โฉมปี 2013 ราคา 400,000 ต้นๆเองนะครับ 419,000 บาท ใครสนใจติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย เข้ามาใหม่อีกหนึ่งลำ รถสไตล์ครอบครัว 7 ที่นั่งราคาประหยัด น่าใช้งานครับ ไฟท้ายเดิมโรงงานใส่คิ้วโครเมียมมาให้ เราเปิดฝาท้ายให้ดูกันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ฝาท้ายนะครับ ตัวโช้คไม่มีเสียงดังนะครับ ช่วยผ่อนแรงได้ดี สวิงดี เบาะภายในนะครับ เป็นเบาะหนัง 3 แถวแบบ 7 ที่นั่งนะครับ ก็เป็นสไตล์ครอบครัวเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์เพดาน ไม่ต้องกลัวร้อนเลยครับคุณผู้ชม ส่องตรงทุกแถว มีกล้องหลังแล้วก็มีจอเพดานให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายโครงสร้างเดิมๆเลยนะฮะ น็อตฝาท้ายเดิมเม็ดอาร์ตต่างๆ สวยเดิมหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ น็อตเดิม แล้วก็คันนี้นะครับ ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถ แล้วก็บันทึกหลังรถให้เรียบร้อยด้วยนะ มีกล้องวิดีโอบันทึกด้วยนะครับ ภายใน นี่ครับ เบาะสวย ด้านหลังนะครับ มีถาดพลาสติกนะครับ เข้ารูปแบบนี้เอาไว้ไปจ่ายตลาด เช็ดทำความสะอาดง่าย และด้านล่างก็จะเป็นพรมกระดุมใส่มาให้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้ปิดเปิดได้เก็บพวกอุปกรณ์นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้ติดรถไว้เอาใส่ตัวกล่องตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ มีตัว power outlet นะครับ ฝั่งขวาสามารถเสียบชาร์จแบตได้นะครับ แล้วฝั่งซ้ายจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับ แม่แรงถุงเครื่องมืออยู่ครบหมดนะครับ มีแม่แรงมีถุงเครื่องมืออยู่ครบหมดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เพดานสวยนะครับ มือจับต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ เพดานต่างๆนะครับ มือจับซ้ายขวาต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะแถวที่ 3 ก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ สามารถพับเก็บได้เลยนะครับ พับราบไปได้เลยนะครับสำหรับเบาะแถวที่ 3 นะครับ นี่ฮะ จะพับเป็น 2 สเต็ปนะครับ ดึงด้านล่างก่อนนะฮะเพื่อให้ตัวที่รองเบาะพับไปแล้วก็พับเบาะพนักพิงตามนะครับนี่ฮะไปดูส่วนอื่นกันต่อเลยนะครับ ครับโครงสร้างรอบคันก็สวยๆเลยคันนี้ ให้ดูรอบคันกันก่อน ก่อนจะเข้าไปดูภายในนะครับดูรอบคันก่อนเลยนี่ครับ รถสวยนะครับ โครงสร้างเดิมเข้ามาใหม่ล่าสุดนะ 2.5 GT Auto ขับ 2 Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เป็นรถที่ขายดีนะครับ ลูกค้าสนใจกันเยอะมากนะครับ ล่าสุดก็มีคันนี้เข้ามาอีกหนึ่งคันเท่านั้นนะฮะเพราะว่าคันสีเทาหน้าพนมเราเตรียมส่งมอบแล้ว ถ้าใครสนใจคันนี้รีบจองนะ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ กุญแจเป็นรีโมท เบ้ากันรอยโครเมียม มือจับโครเมียม กระจกมองข้างเป็นโครเมียมเช่นกันนะครับ มีไฟเลี้ยวพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครบเลย นี่ครับ หลังคาก็เดิมๆนะครับ ตัวรับสัญญาณเสาจะอยู่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าสวยใสนะครับ นี่ครับ 2013 2.5 GT Auto ขับเคลื่อน 2 ล้อ เชื้อเพลิงดีเซล ราคา 419,000 บาท ไปดูรายละเอียดภายในกันต่อเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ ให้ด้านล่างกันต่อนิดนึงนะครับคุณผู้ชมด้านล่างบริเวณตัวกันหินต่างๆ ก็อยู่ครบนะ เป็นตัวตะแกรงเหล็กตรงนี้นะครับ กันเศษหินกันหินกันอะไรต่างๆ อยู่ครบหมดเลยสภาพสวยเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ตัวตะแกรงต่างๆ เหล็กชักลาก ซ้ายขวาด้านหน้าก็อยู่ครบหมดนะครับนี่ฮะให้ดูกันนะฮะรถสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเอาละครับไปดูภายในของเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้กันต่อเลยนะครับ ดูภายในกันต่อนี่ครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ให้มาครบเลยนะฮะนี่ครับเบาะปรับไฟฟ้าได้มาครบเลยนะครับ ทั้งฝั่งคนขับและก็ผู้โดยสารด้านข้างนะครับ เป็นตัว 2.5 GT นะครับก็เป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อน 2 ล้อพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้ครบเลยนะครับ ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับได้มาครบเลยนะครับ สายเสียบ USB สายเสียบตัว power ต่างๆ ได้มาครบเลย เจ้าของเดิมเขาใส่มาให้นะครับ จอนะครับคันนี้นะครับเป็นจอ Kenwood นะครับจอ Kenwood นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ติดตั้งตัวกล้องนะครับ บันทึกนะครับ แบบตัวกระจกมองหลังแบบนี้นะครับ ใส่มาให้ครบเลยนะครับ เบาะสวยไม่มีขาดครับคุณผู้ชมนี่ครับเบาะสวยไม่มีขาดนะครับ มีตัวระบายอากาศครบเลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยผิวพรรณดีนะครับ มีตัว paddle shift ให้ด้วยซ้ายขวาบวกลบนี่ครับ paddle shift ซ้ายขวาบวกลบได้นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ กระจกทั้ง 4 บานนะครับ เป็นออโต้ทุกบานเลยนะครับ ฝั่งคนขับโทษทีครับกระจกไฟฟ้าทุก 4 บาน เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ได้ไฟฟ้าทุกบานออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ตัวล็อกกระจกต่างๆ มีให้ครบหมดเลยนี่ครับมือจับเป็นโครเมียม คิ้วโครเมียมนะครับ บุหนังสีเบจนะครับตรงนี้นะครับ บุหนังสีเบจไฟ welcome light บริเวณขอบประตูต่างๆ ก็อยู่ครบหมดนะครับ ตัวเพจต่างๆ สมบูรณ์นะครับนี่ครับมีคิ้ว นะครับเพจตัวกันรอยให้ด้วยนะครับแล้วก็เฟรมต่างๆไม่มีแตกนะครับ แป้นเบรกและแป้นคันเร่งนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับไม่มีบิดไม่มีงอไม่มีสนิมขึ้นได้พรมกระดุมเข้ารูปมาให้ยกชุดเลยทั้งคันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตรงกลางนะครับจะมีเบรกมือแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับตรงนี้เป็นที่ใส่ของต่างๆนะฮะนี่ครับครบเลยนะฮะ ที่ใส่บุหรี่นะครับที่ใส่เหรียญต่างๆครบเลยนะครับคุณผู้ชม ระบบแอร์คันนี้ก็เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับระบบแอร์ออโต้นะครับ นี่ครับได้แอร์ออโต้ได้เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อที่จุดบุหรี่นะครับปุ่มเปิดแอร์หลังปุ่มเปิด parking sensor ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถกันดูอีกทีหนึ่งดูเลขไมล์กันต่อเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ครับมาดูด้านหลังกันก่อนนะครับ เบาะด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับ นี่ครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับได้พรมกระดุม เข้าชุดมาให้นะครับทั้งคันเลย เฟรมต่างๆไม่มีแตกนะครับนี่ครับผิวพรรณดีมากนะครับแล้วก็มีคิ้ว กันรอยให้ด้วยนะครับ จอเพดานนะครับเป็นของเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ครับดูหนังฟังเพลงนะครับเหมาะสำหรับครอบครัว เบาะหลังนะครับสามารถปรับเอนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีที่พักแขนตรงนี้นะครับและมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ ถือว่าน่าใช้งานนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังนะครับเบาะแถวที่3สามารถพับเก็บได้สภาพเดิมๆ หัวเบาะสามารถปรับยืดได้นะครับปรับหดได้นะครับ หัวเบาะสามารถปรับยืดได้หดได้นะครับ นี่ฮะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย Mitsubishi Pajero Sport คันนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับคุณผู้ชม 2.5 GT Auto ขับ 2 ปี 2013 ราคาเพียง 419,000 บาทเท่านั้น รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถนะครับดูรายละเอียดเลขไมล์กันต่อว่าคันนี้ใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับเลื่อนได้ไหมฮะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังปรับพนักพิงบิดได้หมดนะครับ ปรับยกขึ้นยกลงได้หมดเลยนี่ฮะ นี่ครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดของตัวเลขไมล์คันนี้กันเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ นี่ครับ กุญแจนะครับเป็นรีโมทแบบนี้นะครับเสียบบิดสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับสตาร์ทง่ายนะครับคุณผู้ชม 2.5 ดีเซลออโต้ขับเคลื่อน2ล้อนะครับเชื้อเพลิงดีเซล กระจกก็เป็นออโต้1บานคือฝั่งคนขับนะครับนี่ครับเป็นออโต้ขึ้นลงออโต้ นะครับขึ้นและลงออโต้นะครับกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับพับไฟฟ้าก็มีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับกระจกมองข้าง พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้นะครับ นี่ครับ เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ 140,000 โลครับคันนี้ นะครับเลขไมล์ 140,000 โล นะครับรถปี 2013 จอ Kenwood นะครับ และจอ Kenwood ครับคันนี้ นี่ครับ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานครับคันนี้ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.5 GT Auto ขับ 2 ปี 2013 กล้องถอยต่างๆนะครับมาดูกันนะครับกล้องถอยก็ใช้งานได้ปกติเลย นะครับกล้องถอย ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม ระบบแอร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับคอนโซลสวยนะครับ ตรงนี้ยังอยู่ครบเลยนะปกติหลายๆคันจะไม่ค่อยเห็นตรงนี้นะครับ ยังอยู่ครบเลยอุปกรณ์ พื้นฐานที่ติดตั้งมาจากเดิมจากศูนย์เนี่ยอยู่ครบหมดนะครับตรงนี้ก็ครบเลย นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสายเสียบ นะครับก็จะเป็นตัว power outlet ต่างๆนะครับสายเสียบกล้องนะตรงนี้นะ นี่ครับสายเสียบกล้องนะครับคุณผู้ชม ก็สามารถเสียบกล้องได้เลยตรงนี้เป็นสายกล้องนะครับ เป็นสายเสียบกล้องนะเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสายเสียบ USB นะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ขอเรียนเพิ่มเติมเข้ามานะครับรถสวยพร้อมใช้งาน นะครับคันนี้ เรียกว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ Parking Sensor ปุ่มเปิดแอร์หลัง นะครับตรงเปิดแอร์หลังนะครับให้ดูกัน นี่ครับปุ่มเปิดแอร์หลังกดไปจะมีสวิตช์ไฟสีเขียวตรงนี้ปุ่ม Parking Sensor นะครับ นี่ครับปุ่ม Parking Sensor และปุ่มเปิดแอร์หลังนะครับ นี่ครับ เครื่องเสียงก็เป็น Kenwood นะครับจอเป็น Kenwood นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ จอ Kenwood นะฮะ สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ โครงสร้างสวยนะครับนี่ครับ เบาะต่างๆสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เลยนะครับเบาะต่างๆเบาะหลัง นะครับ3แถว7ที่นั่งนะครับ พร้อมใช้งานครับคุณผู้ชมคันนี้ คอนโซลสวยแอร์เย็นนะครับ นี่ครับคอนโซลสวย พวงมาลัยผิวพรรณดีนะครับไม่มีถลอกนะครับปุ่มกดต่างๆนะครับยังอยู่คมชัดหมดเลยนะครับนี่ฮะซ้ายขวา ด้านขวาจะเป็นตัว Cruise Control มีตัว Paddle Shift ให้ด้วยนะครับบวกลบได้นะครับคันนี้ นี่ครับบวกลบได้เลยนะฮะแอร์เย็น นะครับสวยงามเบาะสวยคอนโซลภายในสวย นะครับ ที่จุดบุหรี่นะฮะก็มีให้ครบเลยนะครับ ที่เก็บของต่างๆก็มีให้ครบหมดนะครับ ไฟส่องสว่างด้านในนะครับ นี่ครับที่ใส่แว่นตาครบหมดนะ แดดต่างๆมีให้นะครับ นี่ครับตัวบังแดดนะครับ นี่กระจกเราใส่ให้นะตรงนี้รู้สึกว่ากระจกจะหายไปนะครับตัวเปิดนะครับใส่ให้ กล้องรู้สึกว่าตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับเป็นกล้องเดิมของทางลูกค้าเก่านะครับต้องถอดออกแต่สายเดินกล้องเรายังต่อให้ใหม่อยู่ปกติเลยสามารถไปใส่กล้องได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับใส่กล้องได้เลยนะครับเป็นกล้องบันทึก นะครับไมล์ 140,000นะ โครงสร้างเดิมๆนะครับเลขไมล์ใช้งานเดิมไปที่140,000 โล ราคา 419,000 บาทนะครับใครสนใจคันนี้ ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย Mitsubishi Pajero Sport เป็นรถที่ขายดีแล้วก็ใช้งานได้ดี นะครับคุณผู้ชมลูกค้าสนใจกันเยอะมากนะครับมาไวไปไว นะครับเพราะราคาคันนี้มันไม่แพงนะครับคุณผู้ชม ราคาถือว่าได้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูหลังคากันนี่ครับ ร่องหลังคาเดิมๆนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ร่องหลังคาเดิมๆแล้วก็ตัวเสาต่างๆเนี่ยสวยเดิมขอบยงขอบยางต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ หลังคาเดิมๆขอบยางต่างๆอยู่ครบหมด นี่ครับตัวเสาต่างๆนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ รับสัญญาณนะครับ นี่ครับเพิ่มเติมอย่างไรก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยกระจกก็โค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ นี่ครับโค้ดเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ น็อตก็เดิมๆโรงงานเช่นกันนะฮะน็อตแก้ม สวยๆเดิมๆเลยคันนี้ นะครับสติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะ พร้อมใช้งานครับคันนี้ 419,000 บาทใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะ นี่ครับ วนให้ดูภายนอกภายในกันอีกรอบหนึ่ง ด้านท้ายนะครับก็ไฟท้ายเดิมโรงงาน ไฟท้ายไม่มีแตกนะครับเดิมๆเลยนะฮะใส่ตัวครอบโครเมียมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ diffusion ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้4ตำแหน่งนะครับ4จุด นี่ครับ2 3 4นะครับเซ็นเซอร์อยู่ครบหมด กล้องถอยนะครับนี่ครับกล้องถอย สปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ตัวที่ฉีดน้ำฝนกระจกมองหลัง ไฟเบรกตัวที่3ตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำฝนต่างๆก็สมบูรณ์นะครับ กระจกโคดเดิมโรงงานหมดนะครับนี่ครับโคดเดิมโรงงานหมดเลย นี่ครับด้านข้างก็กระจกโคดเดิมโรงงานหมดนะครับซ้ายขวา นี่ครับโคดเดิมโรงงานหมด นี่ครับเปิดให้ดู ทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะ นี่ครับ สวยงาม พร้อมใช้งานครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ขับ 2 เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ 2 ตัว ตัวเบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะสวยตึงทุกตัวนะครับ นี่ครับ พรมกระดุมเข้ารูปใส่มาให้ครบหมดนะครับ เก๊ะต่างๆมีให้ครบหมดเลยนะครับ ซองหนังคู่มือการใช้งานภาษีพรบดูให้นะครับ นี่ครับรถสวยนะครับ มีชิปล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เสียบชิปล็อกนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ มีตัวระบายอากาศด้วยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มรูระบายอากาศตัวเบาะหนังนะครับ ไม่มีอับชื้นนะครับ จอนะครับ ดูหนังฟังเพลงครบครันเลยนะครับ แผงประตูสวยใส ซ้ายขวาต่างๆ อยู่ครบหมด กระจกโคตรเดิมโรงงานหมดนะครับ นี่ฮะ คิ้วกันสาดใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ เสาเป็นดำตรงนี้นะครับ มือจับโครเมียม เบ้ากันรอยโครเมียมอยู่ครบหมด กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ ภาษีนะครับ 68 กระจกบานหน้าก็โค้ดเดิมโรงงานเห็นไหมฮะ นะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ รถสวยพร้อมใช้งานเลย ใครสนใจคันนี้ติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ขับ 2 นะครับ ปี 2013 เลขไมล์ 140,000 โล ราคา 419,000 บาท สนใจอย่างไรก็เพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องให้ดูครับ ไปดูห้องเครื่องกันครับ เอาละครับ มาดูเรื่องตัวห้องเครื่องครับคุณผู้ชม นี่ครับ ให้ดูเครื่องยนต์กันนะฮะ เครื่องยนต์จะเป็นตัว Common Rail นะครับ นี่ครับ เครื่องเดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชม นะครับ ดูด้านข้างนะครับ เครื่องใสสะอาดแห้งนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะฮะ ดูครับ นี่ครับ น็อตต่างๆก็ยังสวยอยู่เลยนะฮะ นี่ครับ เครื่องสวยสะอาดแห้งนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ดีเซล 2.5 นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตัวเทอร์โบต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะฮะ นี่ครับ กรองอากาศนะครับ ปั๊มเบรกต่างๆ ABS ต่างๆ คานหน้าเดิมๆ เม็ดอาร์คสวยเดิม หม้อน้ำต่างๆนะครับ แบตเตอรี่ต่างๆนะครับ GS แบตเตอรี่นี่ครับ เครื่องสวยนะครับคุณผู้ชมคันนี้ รถโครงสร้างเดิมๆนะครับ ใครที่สนใจคันนี้สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ หรือต้องการเข้ามารู้จริงสามารถเข้ามาได้ที่เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ขับเคลื่อน2ล้อเข้ามาใหม่นะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ ราคา 419,000 บาท สวยเดิมนะครับคุณผู้ชม โครงสร้างเดิม กระจกทุกบานเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนจะลากันไปในรีวิวนี้นะครับ สนใจอย่างไรติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ Mitsubishi Pajero Sport รถน่าใช้งาน ราคา 419,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามาได้เลย เบอร์ติดต่อ 095 056 6926 นะครับ 095 056 6926 นะครับ นี่ครับ ภายนอกภายในสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ คู่หน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สวยงามนะครับ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถน่าใช้ มาไวไปไวแน่นอนนะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT Auto ขับ 2 419,000 บาทได้สีขาวมุกด้วยนะครับ ไมล์ 140,000 รถโครงสร้างเดิมๆ กระจกเดิมทุกบานนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สนใจคันนี้อย่าลืมนะครับ รีบโทรเข้ามา หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลย ลิงก์ไลน์ด้านล่างมีเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถคลิก เพิ่มเพื่อนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยครับ สวัสดีครับ